เป็น บ่คือกันบางคนก็มาได้เฉพาะช่วงกลางวันบ่สะดวกนอนอยู่วัดช่วงกลางคืนก็บ่เป็นหยังก็เป็นการดีนะครับ
เอาช่อง YouTube นะเธอ ลงช่อง YouTube นะเข้าไปดู ลงช่อง YouTube นะไม่จริงเหรอ จริงจ้าจ๋าพาปลูกนะจะเข้าไปดู
อนุโลมปฏิโลมไปละศรัทธาญาติโยมเนาะ
เข้าไปติดตามได้เลยค่ะ
โยมพ่อโยมแม่คนที่เข้าใจ
นี่ค่ะเพื่อนสมัยตั้งแต่เรียนอนุบาลนะคะมาดามค่ะมาดาม
ยุคสมัยทุกนี้ก็เปลี่ยนไปหลายเนาะ
มาดาม
คนที่ให้ความสำคัญหรือมีเวลามาปฏิบัติธรรมจังซี่ก็หา
มาดามมาดามค่ะ นี่ค่ะตลาดนัดวันพระสวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ
ได้หน่อย นอกจากเพิ่นสิไป
นี่ค่ะเช้าฟ้าสางแล้วตอนนี้เวลาน่าจะ
มีศรัทธาแท้ไปหาอยู่
7 โมงแล้ว ก็
นำวัดป่าหรือสถานที่ที่ครูบาอาจารย์
นี่ค่ะ เป็นการแลกเปลี่ยนตลาดนัดนะคะ
มีหม่องนำพาปฏิบัติตลอดปี
ก็เนี่ยค่ะ ตลาดนัด ของ วันพระวัดทักษิณบ้านโศกค่ะ
กันนี้เพิ่นก็ไปหาอยู่จังสันแต่ว่าเฮาฆราวาสญาติโยมชาวบ้านโศกเฮานี่ล่ะ
วัดสวยงามมากเลยวัดบ้านยาจ๋าภูมิใจมาก
คนละปาปังทำมาหากิน
วัดบ้านยาจ๋า
ยามบ่เว้น ก็
นี่ค่ะ
เป็นที่การดีแล้วที่เพิ่นที่มาได้
ตลาดนัดวันพระนะคะวันนี้วันที่เท่าไหร่
ก็เรียนเชิญเจริญพรเด้อมาร่วมมาร่วมถือศีลแปดนำกันไผมาร่วมปฏิบัติร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนเด้อ
11หรือ 12 อะไร นี่ค่ะ ตลาดนัดสองฝั่ง
ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านเจริญพร
วัดทักษิณบ้านโศก จ้าจ๋าก็ หลังจากที่ทำสวนตอนกลางวันตอนเย็นจ้าจ๋าก็มาเนี่ยค่ะ ขายของวันพระบ้างนะคะ หน้าโรงงานช่วงนี้จ้าจ๋าไม่ค่อยได้ไปขายนี่ค่ะ วิวสวยมาก ดูกันยาวๆไปนะคะ อันนี้คือสินค้า นี่ค่ะ ก็มีก้ามะเขือเทศ สีดาของเจ้าจ๋า ก้ามะเขือเทศ อันนี้แมงลัก บ่เผื่อเอาไปฝากเพิ่นไป <laughs> หมูปิ้งค่ะ ใครทำร่วงไม่รู้ นี่ค่ะ ก็มีแมงลักนะคะ ต้นสวยๆกำลังแตกพุ่ม แตกพุ่มเลย ต้นละ10 บาท ขึ้นช่ายก็10 บาทนะคะ ก็อยู่บ้านก็ทำไปเนาะ เป็นอันไหนที่เรารักที่เราชอบเราก็ทำไป จ้าสวัสดี นี่ค่ะ ขึ้นช่าย ตะไคร้ ตะไคร้10 บาทค่ะ10 บาทค่ะ
หมูตัดหน่อยเดี๋ยวไม่รู้มันยาว มีมีดตัด
มันยาวไปแม่หนูไม่ได้เอามีดมาเลยค่ะคุณตา เอาไหมคะ
มีสุขมาก มีการงานมาก กรณีนั้นแปลว่าเรื่องราว พหุแปลว่า เรื่องเกี่ยวกับครอบ
ขอบคุณค่ะ
ครัวกับผัวกับเมียกับลูกกับเต้ากับสิ่งกับของ
นี่ค่ะ จ๋าขายตะไคร้
มาก
ตะไคร้ก็10 บาทนะคะกำใหญ่มากนึกถึงตอนอยู่กรุงเทพเนาะ
ไม่เหมือนช่วงที่เราทำทุกวัน มีการงานที่จะต้องทำก็สิ่งเหล่านั้นก็
โอ้ 10 บาทได้นิดเดียว นี่ค่ะ ก็เป็นร้าน
เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านอาตมาได้
ตั้งร้านค่ะ อนาคตน่าจะร้านใหญ่กว่านี้อยู่
ชั่วครั้งชั่วคราว
ค่ะ ย่าจ๋าก็ไม่ได้พาชมบรรยากาศที่แบบว่า ขายนะคะเพราะว่าบางครั้งลูกค้าเขาก็เป็นคนแก่เนาะเขารอนานก็
อาตมาเอง ในเวลานั้น ถึงอุโบสถ ก็อยากจะให้ได้ประโยชน์ทั้ง
เราต้องรีบนะคะ ก็ขึ้นช่ายมะเขือเปราะขาวเจ้าพระยา
วันนี้เราจึงได้ทำวัด
แล้วก็ แมงลัก มะเขือเทศนะคะ
ก็เลือกทำ บทบางบทที่มันเหมาะสมกับบางเวลา
นี่ค่ะก็พ่อค้าแม่ค้าเยอะนะคะ เป็นตลาดที่ใหญ่เหมือนกัน
เพื่อเอาเวลาที่มันว่างช่วงนั้น
ค่ะคลิปนี้ยายจ๋าก็พาชมตลาดนัดวันพระไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
ได้พูดได้ฟังบางส่วนที่เป็นปัจ
ก็เดี๋ยวยายจ๋าออกตลาดตรงไหนก็จะถ่ายบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ
มีสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังก็ได้นำไปเป็นข้อคิดเตือน
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายจ๋าพาปลูกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เป็นเครื่องประกอบ ในการดำเนิน